สวัสดีครับผมนายพานุพงศ์ซื่อสัตย์ครับ รหัส หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์สี่หกสองศูนย์สามห้าขีดสี่ครับเอ่อมาอันนี้ก็เป็นข้อที่ สี่ นะครับ ก็มาเริ่มกันที่ log out เหมือนเดิมเลย disconnect แล้วก็มา connect เหมือนเดิมครับ ก็มันก็ไม่ขึ้นให้ log in เหมือนเดิมครับ ผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ก็ยังอยู่ใน database ผมเหมือนเดิมครับ นี่ครับ หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งศูนย์สี่หกสองศูนย์สามห้าครับขีดสี่ไม่มี โอเค เริ่มกันเลย เออนี่จากข้อที่แล้วนะเอ่อข้อ สี่ นะครับ เขาจะให้แสดงรายชื่อ type วิดีโอใดที่มีรวมรายได้น้อยที่สุด ก็คือหนังแนวไหนได้ตังค์น้อยที่สุดนั่นเองนะครับ แล้วก็มาแสดงกัน แล้วก็เริ่มด้วย select เหมือนข้อที่ผ่านๆมานะครับเดี๋ยวนี้มันคล้ายๆกับว่าข้อ สอง ข้อ สาม วิดีโอเราก็จะมาเป็น video type นะครับอันนี้เป็น video type แล้วก็ sum เราจะ sum เป็น video price P I C E video price นะครับ เป็นราคาแล้ว add เอ่อขอใช้ total เหมือนเดิมเลย total price แล้วกัน total price นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวตั้งกันโอเค total price แล้วก็ from video ตัว V นะครับ แล้วก็ rental อ่ะ rental rental ก็เป็นตัว R เหมือนเดิม ต่อไปก็ where เอ่อ จุด video I D แบบนี้ก็เท่ากับ rental จุด video I D นี่แล้วก็ group by เหมือนเดิมครับ เหมือนข้อที่ผ่านมา group by เป็น group by เป็น video type นะครับ P E video video type โอเค แล้วก็ order by order แล้วก็ by นะครับ order by เป็น total price แบบนี้เออขอใส่ด้วยก่อน แบบนี้ แล้วก็ลองรันกันดู โอเค ตอนนี้ก็เรียงจากน้อยไปมากนะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนังเรื่องที่ได้ราคาน้อยที่สุดก็คือหนังแนว horror นะครับ หนึ่งจุดห้า ไซไฟ สี่ แล้วก็ดราม่า เก้า นะครับ เรียงตามกันมาครับ เราลองมาเช็คกันดูว่ามันใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเขาจะมาปิดเป็น rental กับวิดีโอ อันแรกนะครับ horror หนึ่งจุดห้า เรามาดูกัน horror เนี่ย เอ่อ จะมี horror เนี่ยจะคือหนังเรื่อง Attack of the Killer นะครับ หนึ่งจุดห้า เรามาดูกันว่า คนเช่า เดี๋ยวนะ horror ดูใหม่ horror ก็คือ สอง สาม ห้า หก ราคา หนึ่งจุดห้า นะครับ สอง สาม ห้า หก มาดู rental สอง สาม ห้า หก เนี่ยเป็นการเช่าแค่ หนึ่ง ครั้งนะครับ ก็คือราคา หนึ่งจุดห้า ก็คือตรงนะครับ อันนี้ตรง ไซไฟ สี่ เรามาดูกัน ไซไฟ เนี่ยก็คือหนังเรื่อง Alien Surfer นะครับ ก็คือราคา สอง Alien Surfer เนี่ย Alien Surfer สี่สามเจ็ดหนึ่ง นะครับ สี่สามเจ็ดหนึ่ง เนี่ยมีการเช่า สอง ครั้งนะครับ ก็คือราคา สอง สองคูณสอง เป็น สี่ ก็คือถูกต้องนะครับ ดราม่า ดราม่า เก้า นะครับ ดราม่าเนี่ยก็คือ Gone with the Breast นะครับ ดราม่ารหัส หนึ่ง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  เรามาดูกัน หนึ่ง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  เนี่ยมีการเช่า สาม ครั้งนะครับ สาม ครั้งราคา สาม นะ สามคูณสาม เป็น เก้า ตรงนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเราได้ค่าที่ถูกต้องมาแล้ว แต่เราจะมาทำให้มันขึ้นแค่ค่าเดียวเหมือนกับข้ออื่นๆที่ผ่านมานะครับ ก็คือการใช้ row num row num เท่ากับ หนึ่ง แบบนี้ แล้วก็ select all from all from แบบนี้ โอเค แล้วก็ run โอเค เรียบร้อยนะครับ ขึ้นแค่ค่าเดียวแล้วตอนนี้ค่าที่น้อยที่สุด ข้อ สี่ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ